I like to moving movie. Assalamu alaikum everyone, Samir D Z reaction. <laughs> Back with a reaction. Like you can see my head, my head. So the mask this time, like you can see it, is gonna go like, oh my god, I need to do this reaction and listen to some what he will like sing here. So if you are new here, don't forget subscribe, like, check my gaming channel. I do reaction to them. In future, I will be bigger with you. And peace, love for me, all love. If you love more reaction, don't forget like do this vibration, like <laughs> like what shit is so weird to asking this. So let's start this <laughs> reaction. So let's start this reaction. So peace, love for me. I love music, I love movie, I love starting the first. I swear.
เอาต่อโจโจเป็นรายการที่โคตรหนักใจ เป็นรายการที่โคตรหนักใจ อันนี้กูคุยกับใครหน้าไหนก็ไม่รู้แต่ละคนถามหมาตอบหมู
หมู
แต่ละคนถามหมาตอบหมูปั่นหัวกันน่าดูสนุกมากไหมแพ้
สนุกมากไหมพี่ สนุกมากไหมพี่ สนุกมากไหมพี่
เยี่ยม
สนุกเดี๋ยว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 กูขอร้องเสียงต่ำได้ไหม
อ่ะลงมาลงมา
โอ้กูเจ็บคอให้มันร้องตรงนี้
อะไรคือความพอดีวะ
เออสนุกมากไหมพี่เออสนุกมากไหมพี่
หน้ากากสาวชอบเข้ามากอดหน้ากากสาวชอบเข้ามากอด ชอบลูบชอบหยอดแล้วก็ชอบสะเก็ด
Wow.
ไม่รู้บ้างหรือว่ากันก็คิด
เออ
ไม่รู้บ้างหรือว่ากันก็คิดกับผมไม่ใช่พระอินทร์พระปูนนะแพ้
งงเด้
งงเด้ งงเด้ งงเด้
โย
งเด้
โยโย
โย
จะร้องเพลงนี้แล้วไม่มีผมได้ไง จะร้องเพลงนี้แล้วไม่มีผมได้ไงลืมไปหรือเปล่าเพลงนี้มาจากไหน ต้องจิงโจ้เด้
Don't go come.
ของ
จิงโจ้
ต้นฉบับต้องของจิงโจ้ต้นฉบับต้องของจิงโจ้คุณจะเอามาโชว์เนี่ย คุณขออนุญาตอนุญาตอย่างเนี้ย
เออว่ะ
ขออนุญาตอย่างเท่
ข
ขออนุญาตอย่างเท่ขออนุญาตอย่างเท่ขออนุญาตอย่างเท่
พวกพวกหน้ากากมาว่าแต่พวกหน้ากากพิธีกรก็มากลีลาอยู่ได้
เย่เย่
แค่จะพูดเข้าชื่อรายการ แค่จะพูดเข้าชื่อรายการเสียงพี่นี่ยานยาน The Masked Singer
เสียงยาว
ยาวไปไหมพี่
ยาวไปพี่
ยาวไปไหมพี่ยาวไปไหมพี่
เจอพวกกรรมการก็เหนื่อย
โย
เจอพวกกรรมการก็เหนื่อยชอบยิงมุกเรื่อยเปื่อยอย่างซาร่าเขาเนี่ย
เออ
พูดวกพูดวนไปมา
อย่า
ชอบวกพูดวนไปมา แต่ไม่ถือสาคนบ้าก็แบบนั้น
คนบ้าก็
ก็แบบ
Again.
คนบ้าก็แบบนี้
Yo yo
คนบ้าก็แบบนี้
ซาร่าเองอย่าไปยอม ว่าเองปัญญาอ่อนแบบนี้มันเสียหาย สู้เขาเองอย่าไปอาย สู้เขาเองอย่าไปอายทำให้พี่ภูมิใจซาร่าน้องเพ่
ซาร่าน้องเพ่ซาร่าน้องเพ่
ที่บอกว่าพูดวกไปวนมาต้องขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่อง
It's she win.
เพราะตอนนี้จะวนไปไหนไอ้วงเวียนใหญ่ เราก็จะไม่ไป
เดี๋ยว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 
What? No, be careful.
มานี่มานี่
ผมขอโทษนะน้องผมด้วยคือ
Sorry, guys.
ซาร่าซาร่า
อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคอนเสิร์ตว่า พวกเราเต็มที่กันแล้วจริง ๆ นะครับ
ครับผม
ขอโอกาสให้น้องผมไม่ที่ที่
โอเคไป
โจ้
โอเวจะโอเคน
มไม่สุภาพคือนมอะไร
ผมขอโทษคุณทั้งสอง
But don't, go, go, go.
พวกเราพยายามอย่าง สุดความสามารถ
She will be missing.
เนื่องจากพวกเรานอนน้อยกันจริงๆ ขอโอกาสอีกครั้งนะครับ มา เจ้า
Give another chance.
เจ้า
สุภาพ
No, other chance, seriously? Do it.
คุณหนึ่งคุณหนึ่งว่าไงพี่ อะไร
มา
นมไม่สุภาพคือนมอะไร
เจ้า
นมไม่สุภาพคือนมอะไร ถ้าอยากรู้ใช่ไหมก็นมพ่อมันนะ
Holy yeah.
เดี๋ยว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 
Oh, she dead. Huh? Be careful.
Salah.
She sweat.
ไม่เอาเนื้อเลยเหรอ
Let it get the point.
เวลาเล่นนะฮะนมพ่องมันต้องต้องแบบเน้น
She mean. Every.
เอาไม่เน้นนะ
I know. Big, big.
มันรู้เรื่อง
เราย้อนเราย้อนเทปได้ จังหวะมาโจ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันที่บ้านไม่ไม่มีใครอะไรให้เล่นแบบนี้เลยเหรอดูสนุกมากเลยอ่ะ
This is crazy.
ใช่ไหมอ้าวจังหวะมา
I swear. Do it, do it, do it.
โจโจอ่ะมามา
นมไม่สุภาพคือนมอะไร
เน้นซะ
นมไม่สุภาพคือนมอะไรไออยากรู้ใช่ไหมอะนมพ่องมัน
Oh!
งงเด้งงเด้
อ่ะขอเสียงปรบมือ
Sorry for my life.
คุณชอบ
They all win, I swear. My life it is gone. Sorry. They are all win, I swear.
เออ
Woo! This is crazy, I swear.
โอ้ยคุณเป๊กคุณรู้
ครับผม
งงเด้ของคุณเนี่ยมันดังไปทั้งประเทศเลยอ่ะ
เออ
คุณคิดไหมว่าตอนที่คุณแรปออกมาว่างงเด้งงเด้มันจะดังขนาดเนี้ย
คือตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ เพราะว่ามันมี week หนึ่งที่ผมแบบอ่าทำเป็นฮิปฮอป
ครับ
ฮิปฮอป ฮิปฮอป
Hip
ฮิปฮอปฮิปฮอปเงี้ยแล้วก็ให้แรปสด yeah yeah ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร ผมเลยแบบพูดว่าเอิ่มนิวยอร์ก
I'm still listening to this.
นิวยอร์ก
นิวยอร์กคือมันนึกไม่ออกจริง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปนิวยอร์กกันเหรอครับ
New York, New York, New York.
นิวยอร์กอ๋อ
มันก็เลยเป็นแบบ นิวยอร์กนิวยอร์กแล้วก็
New York
ชาดบนมเดงงเดดูดงงเดงงเด
ใช่
That's crazy.
ผมก็เลยจัดไปแค่ว่างงแน่
งงเลย ทุกคนก็เลยงงก็เลยกลายเป็นงง
ใช่
แต่เป๊กเป็นคนมีความสามารถมาก
เด้
อะไรอีกครับน้อง
เอ้ย หนูไปศึกษามาเขาสามารถเรียนแบบภาษาเกาหลีได้เหมือนมาก
ครับ
จริงๆพี่
Yeah.
จริงเหรอ
พอบอก สะพอบอกถามไปแค่เหรอ
That's it's Korean.
아, 안녕하세요.
Fake Korean. No, is it
อ่า
파른 푸른 나 군수 나고르
fake? This is fake Korean?
อ่า
마서 다 흐른제
อ๋อใช่
지금
This this weird.
지금
เดี๋ยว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 
ครับ
คุณไปคายเสลดทิ้งก่อนไหม
นี่
อยู่ก่อน
ขาคุณอ่ะพี่ลองดู
เฮ้ยจะเหมือนว่ะ
คือเหมือนไหม
ไม่ใช่
เหมือนเหมือน
คือเราเอา
เกาหลี
โคตรเลย
accent เขามาไงคือ바로 그는 우던데 무지겠는데 그냥 써
เหมือนว่ะเออเหมือนว่ะ
Crazy.
ไอ้เหมือนโคตรเหมือน
Crazy.
자고는 마는 세죠.
เลย
คุยกับสาวเกาหลีหน่อย
อ๋อ
อ่าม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 า
아,
มาจังหวะนี้
안녕하세요.
안녕하세요.
다른 분은 뭐
아, 보고 싶어요.
<laughs>
보 고 싶 어.
Holy shit.
어, 사랑 해.
Wait, wait, one minute.
아이.
The light is gone and I come with this like other light. Shit. And come back, yes. Let's start it.
한눈 다 개났어.
เออเออถ้า
스바
ถ้าพูดนานกว่านี้เดี๋ยวกูเอาตอมอมาจับจริงๆแล้ว
<laughs> You great
สุดยอดมากครับ
โอ้ย
มีความสามารถ
you are such
รู้สึกไงบ้างที่
หลายด้าน
you are part of the best person.
เป็นส่วนหนึ่งในรายการ The Masked Singer ครับ
It's a great and I'm very happy to be part
โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติมากนะ ครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
of it.
เพราะว่าเออมันทำให้เราได้แบบกลับมาร้องเพลงอีกครั้งอย่างจริงจังเลยนะครับ
ครับ
และรอบนี้ก็
Together
มีแฟนๆใหม่เพิ่มขึ้นมากมายนะครับ
fast, yeah. You are have me, man. You are have me.
ที่ คุณเห็นเนี่ยแหละ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ
I'm
แล้วก็ขอบคุณเอ่อ
I'm singer give me the great
Workpoint แล้ว ก็รายการ The Masked Singer ด้วยนะ ครับ
yeah, yeah, it's
สุดยอดครับ
ที่เชิญผม ในวันนี้
so great.
ผลิตห้างแตกเอาปรบมือครับแป๊กผลิตโชค
Yeah, yeah.
เดี๋ยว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 
มีอีก มีอีก
So about to get
ก่อนจะไปขอพูดอะไรนิดหนึ่งได้ไหม
into
อย่าอย่า
ครับ ได้ข่าวว่าวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ
Yes.
เอ่ออาจจะพูดว่าความรักของผลิตเนี่ย มันอาจจะเหมือนเม็ดฝน ถึงมันจะเล็กแต่มันก็เยอะ
Hmm.
มันก็เยอะ
Yeah.
ปรบมือครับแป๊กผลิตโชคครับ
<laughs> My fan in this show. So great. So great. This is great. I swear. This Congo the rap. This so funny, crazy. I like always just read. I hope I get everything here. If you like this, this is my reaction and my light. Sorry for my light. I will change this light soon. It is fucked up here. <laughs> Sorry for that. I swear it's so embarrassing, but it is okay. So I will finish this video with you. I will search about light now. <laughs> Shit. So I see you. If you love my reaction, just subscribe, comment, like, and see you in the next video, inshallah. Thank you for watching me. Hello, hello. Shit.